การที่เรามาทำสมาธิหรือการที่เราหลีกเร้นจะเป็นเหตุให้เรารู้อริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริงนั่นหมายความว่าเมื่อเราหลีกเร้นอยู่เมื่อเราทำสมาธิอยู่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเพราะพระผู้มีพระภาคกล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงหลีกเร้นเถิดภิกษุที่หลีกเร้นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงพระองค์อธิบายด้วยว่ารู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอริยสัจทั้งสี่เช่นเดียวกันที่พระองค์กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงนั่นก็คือรู้อริยสัจทั้งสี่ได้ตามความเป็นจริงเห็นไหมว่าเหตุเกิดของสัมมาทิฏฐิมีมากมายและเมื่อมีสัมมาทิฏฐิก็จะเป็นเหตุให้เรามีสัมมาสังกัปปะจนกระทั่งได้สัมมาวิมุตตินั่นก็หมายความว่าเราต้องขยันหลีกเร้นเราต้องขยันทำสมาธิเราต้องขยันมามีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงตามความเป็นจริงต้องมาขยันนะพิจารณาในเรื่องของความเชื่อนะในเรื่องกรรมและผลของการกระทำเป็นต้น